ประสบการณ์เดินขึ้นเขาหน่อลิงตาม โอ้พี่ไอ้ พี่อย่าปล่อย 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 ลิงเขาหน่อนี่มันสุดนะ ทุกคนดูสิ ดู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  อันนี้คือเห็นวิวหมดหมดเลยนะคะสามร้อยหกสิบองศา เห็นหมดเลย
ก่อนเข้าไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหน่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเขาหน่อกัน ซึ่งตรงนี้คือแบบ น้องลิงเยอะมาก ก็เราอย่าพยายามไปมองหน้าน้องนะคะ อ่าเขาบอกว่าถ้าเราจ้องมองหน้าน้องเนี่ย น้องอาจจะแบบว่า มาขู่เราได้ เพราะฉะนั้นก็ ทางใครทางมัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเขาหน่อกันค่ะทุกคน
ทุกคนคะที่เขาหน่อเนี่ยเขามีบริการที่จอดรถฟรีด้วยนะคะ หรือแล้วแต่เราจะทำบุญหยอดใส่ตู้ก็ได้ค่ะ รถเราเนี่ยปลอดภัยจากลิงแน่นอนค่ะทุกคน
เออว่ะเฮ้ยเดินก้มหน้ามันไม่กล้าเลยว่ะ ใช่ไหม
เออกลัวอ๋อ
อ๋อ
มันก็คงเป็นฟีลเหมือนคนอ่ะ
มองหน้าคิดว่ามันไปกวนบาทามัน
เออ
เอ็ดลูกเก่านี่หว่า โอเค จะได้ไม่มองหน้า
เออ ถ้ามอง ถ้ามองหน้าคือเรา มันจะคิดว่าเราไปกวนบาทามัน
กวนหมาหามัน
เออ เขาบอก เออ เมื่อกี้คือน้องกำลังแบบทะเลาะกันไง พยายามอย่าไปจ้องหน้าอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง ขึ้นเขาหน่อบนยอดนู่นค่ะทุกคน ตอนนี้สามโมงสี่สิบหกนะคะ ลองมาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการขึ้นเขาหน่อนะคะ บนยอดที่มีธงเนี่ย ไม่เคยขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรก แล้วก็คือแบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเขาหน่อกันเลยตอนแรก เพราะว่าเราไปดอยสอยมาลัยกันมา แต่ว่า เป็นทางผ่านไง มันก็อดไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวขึ้นเขาหน่อค่ะ ไป ตอนนี้ก็คือแบบ ยังไม่ถึง
นี่ครับ ตัวตั้งตัวตีฮะ
อันนี้อันนี้คือเราไม่ได้มีในแผนนะคะ ที่เราจะมาเดินเขาหน่อกันเนี่ย บอกเลย คือมันเป็นทางผ่านก็เลยคุยกันว่าอ่ะแวะเขาหน่อไหมล่ะ นี่ นี่
นี่
นี่ เขาบอกว่าไม่ต้องมองหน้าลิงคือจบ
จบจริง
ก็คือเดินก้มหน้าอะไรของเราไปก็ได้
เจอเขา แล้วเขาก็หลบมาเองทำไมน่ารัก
เออ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดมาเขาหน่อก็ไม่ต้องกลัวนะคะ
ขึ้นกันชิว
เราก็ขึ้นกันชิวๆ
ขึ้นชิวแล้วไปนั่งบนดีกว่าลงชิวดีกว่า เร่งขึ้นแล้วลงชิว
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้คือ น้องลิงเดินตามอยู่ข้างหลัง คือจะหันไปมองก็ ก็กลัวเพราะทำทำตอนแรกตอนแรกเดินอย่างนี้ใช่ไหม สักพักทำอย่างเงี้ย เหมือนซุ่มยิงอะ ข้างบนก็มีอีกตัวหนึ่ง อุ้ยมาใกล้แล้วเหรอลองหันกล้องไปดูดิ <laughs> ลองหันกล้องไปดูดิ อย่าไปมอง
ๆแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจเราด้วยนะ
อย่าไปมองแต่หันกล้องไปได้ ถ้าเกิดมองปุ๊บก็คือ
มีเรื่องแน่
มีเรื่องแน่ ไปต่อ <laughs> เมื่อกี้เดินผ่านน้องมาแล้ว แต่ว่าเราต้องทำเป็นแบบ
ไม่สนใจ
ไม่สนใจ มองไม่เห็น
ทำเป็นสนใจด้วยหนึ่งรอหนึ่งช็อต
เฮ้อ <laughs> มันจะตามเอาอะทีเนี่ย ตามอยู่หรือเปล่าวะ ลองแงะไปหันหลังดูดิ
ตามอยู่คืบคลานด้วยไอ้เหี้ยมันตามเอาเรื่องเลยว่ะ
เชีย โอ้ <laughs> ลิงตามว่ะ ทำไงวะเนี่ย พี่มาอยู่ข้างหลังน้องดิ
มันคืบคลานมาแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวพึ่ง พักก่อนไม่ไหวแล้ว ลิงก็กลัว เดินก็ต้องเดิน อุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ พักก่อน เดินตามมาว่ะ เอาละ เดินตามมาแล้วค่ะ อยู่ อยู่ อยู่ข้างหลัง น้องอยู่ข้างหลังทำไมไม่สนใจเราด้วย เฮ้ยพี่ น้องจ้องหน้าว่ะ ทำไง ถ้าเกิดลิงกัดเราต้องทำไง
หาหมอดิ ไปฉีดบาดทะยักด้วย
ตอนนี้คือแบบ เมื่อกี้แพนกล้องไปให้ทุกคนเห็นปะ คือน้องเดินตามเว้ยแต่ทำเป็นฟีลเหมือนแบบไม่สนใจเราอะ เออเราก็ไม่สนใจอะเราจะแพนกล้องไปให้ดูว่ามันอยู่ใกล้เราแค่ไหนอะ แต่ไม่มองนะแพนกล้องเฉยๆ เดี๋ยวเราเดินต่อใช่ปะ เดี๋ยวมันเดินตามเชื่อปะล่ะอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูเลย คือตอนนี้เรามองไม่เห็นหรอกว่าในกล้องมันเดินตามไหมเพราะว่า เราไม่ได้หันไปมอง เดินตามไหม
เปล่า
<laughs> ลิงตาม ประสบการณ์เดินขึ้นเขาหน่อลิงตาม น้องอาจจะเหงาไม่มีเพื่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่พอเราหยุด น้องหยุด เราเดินน้องเดิน <laughs> หยุดพักก่อน ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ทุกคนดู มาแล้ว ทุกคน ทุกคนว่าไง เห็นเปล่าวะ อุ้ย <laughs> นั่งมองเหมือนเดิม <laughs> พี่
กูพาเพื่อนมาด้วย พาเพื่อนมาด้วย
เชื่อ เราจอดมันก็จอด เราเดินมันก็เดินเอา อ่ะไม่เชื่อ
ทำเป็นชำเลืองมองด้วยนะ
มีการแบบทำเป็นไม่สนใจด้วยนะ
ดูดูดู
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง
มาไหม
จะเหลือหรือเดินตามอยู่นะ <laughs> มีการทิ้งระยะห่างด้วยนะ
แล้วก็ลอยตามแล้วก็ลอยตาม
ทำ ทำท่าเหมือนเราไม่รู้อ่ะ เออถ้าเกิดดุก็ขยุ้มหัวไปแล้วล่ะ นุ่น อยู่นุ่น
ใจเต้นแรงมากเลย
มึงอย่าไปชี้ เดี๋ยวมัน จริงๆอ่ะ น้องรออยู่ข้างล่างแล้วน้องไม่กล้าขึ้นไงมันข้ามถิ่นกัน
ถ้าเราลองผ่านที่ผ่านได้ไหม
อ่ะ ข้างหน้าเดินเดินผ่านไปละ
เอาแม็กเลยดิ
เดินทางนี้ไหม
ไม่ กูไม่ถูกกับลิง
เชี่ยหันมามองว่ะ พี่ มีข้างหน้าอีกตัวนะทุกคน น้องคือยืนกลางทางเลยอะยืนยืนกลางบันไดอะ ไม่มีใครจ้อง
อย่าโดนหางเขาด้วยนะ
เดินตามพี่ไป
แม่มีเพื่อนมาเด็กหญิงนั้นแล้ว
ขอไปหน่อย
เชีย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่ากวนอย่ากวน
ยืนข้างพี่เปิ้ลว่ะ
ขอร้องเลยนะมีขอร้องเลยนะมึงไม่ใช่อีรวยนะ
พี่
ดึง จะขอร้อง จะเดินเร็วก็ไม่ได้
พี่ น้องยืนข้างหนู
เหนื่อย จะวิ่งก็ไม่ได้เฮ้ย
พี่ พี่ไอ้
เขาจะแย่งกระเป๋า
พี่พี่ในกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่าพี่
ปล่อยกระเป๋า
อย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ปล่อยอย่าปล่อย
พี่อย่าปล่อย
ไม้ไม้ไม้
พี่อย่าปล่อย พี่อย่าปล่อย
เฮ้ย
พี่อย่าปล่อย
ตีตีตีเลย
ตีอะไรเนาะ
เตะเตะ
พี่พี่อย่าทำเป็นหนีดิมันคิดว่าเรากลัวเราเว้ย
มีไม้ดิพี่
ตี ไหน
เนี่ย
พี่แม็กระวังกระเป๋านะพี่เปิ้ลมาข้างหลังพี่เปิ้ลแล้ว
นั่นน่ะอันอันหนามที่มันออกมาน่ะ
พี่เปิ้ลมานี่แล้ว
ถือไม้ไปด้วยเลย
ดื้อแน่
ถือไม้ไปเลยยังไงก็เอาไป
โดดเกาะ
ไปแล้วไปแล้วเขาไม่ทำไป
นึกว่าเป็นลูก
ไม่เดี๋ยวก็โดดเกาะอีกกระเป๋า
พี่ พี่เปิ้ลนำไป
เอาไว้อย่างเงี้ยยิ่งเอาไอ้นั่นเอาของข้างหน้าเลย
ของข้างหน้าแม่งเกาะคอเลย
หนามไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตีเองเดี๋ยวพี่นั่นเองมา
อุ้ยข้างหลังรู้ว่าเพื่อนโดนทำร้าย
เชี่ย เชี่ย
เออถือไม้ไป
เออ
เหี้ย อีตัวหลังเดินขึ้นมาแล้ว มันคิดว่าเพื่อนมันโดนทำร้ายเว้ยมันเดินขึ้นมาแล้ว โอ้ กูเฮ้ย
คืบคานกันมาใหญ่เลย
ทีนี้อย่าบอกว่าไม่มากันเป็นฝูงอะ ประสบการณ์
เขามาเที่ยวอ่ะ
เออ
เจ้าถิ่นอะไรวะใครจะกล้าเดินขึ้นเนี่ย
เออ เอาละเริ่มบ่นลิงแล้วนะ
เขามาเที่ยวเขามาขอชมความงามหน่อย
เฮ้ยตัวหลังเดินมาแล้วอะดุงดุงดุงเลยพี่ ตัวหลังเดินมาแล้วทุกคน มันคงคิดว่าแบบ เฮ้ยเดินมาใหญ่เลย ลิงตามหลังมาใหญ่เลยวะ โอ้ จริงๆเวลามาเดินอะ แนะนำนะคะว่า เตรียมไม้มาด้วย คืออาจจะเป็นไม้เทคก็ได้หรือว่า จะเป็นไม้แบบ ไม้สักกระเท้าหักตามข้างทางก็ได้ เออ จริงๆมันช่วยแบบว่า ช่วยแบบทุ่นแรงในการเดินแล้วก็ เอาไว้ให้ลิงกลัว ไม่ได้เตรียมตัวนะคะว่าจะมาก็กางเกงขาสั้นมาเลย เมื่อกี้ลิงทำไมนะ
มีความรู้สึกมีความ
ลิงเกาะ
ลิงก็
รู้สึกไงครับ
เกาะกระเป๋า
ตกใจ
ไม่ตกใจแล้วเนี่ย
เสียว
เสียวหลังมากกว่า นึกว่ามันเกาะมันกัดเอวขึ้นมาไง
เดี๋ยวมันข่วนโดนเรา
แล้ว
จะมอบอย่างเดียวเลยนี่จะให้อย่างเดียวเลยโอ้โหใจคุณนี่มันสุดจริงๆอะคุณเกชา
พอนึกได้หาเอ้ยให้ไปแล้วมันต้องวิ่งหนีเลย
เออถ้าเกิดให้กระเป๋ามันมามันไปทำไงอะของอะ
ให้มันไป
ของมีอะไรบ้างอะ
iPhone iPhone
อะ
พวกจะมอบแล้วมีการแกะให้ด้วยนะ
ก็บอกว่าพี่
ตอนดึงก็ตอนดึงไปแขนนี้ไอ้นี่แกะอีกแขนนึงเมียงจะให้แล้วไอ้นายบอกอย่าให้อย่าให้มันดึงไม่ให้อ่ะ
จะมอบ ไอโฟน
เออบอกพี่กระเป๋ามีอะไรมั่ง
ก็เผื่อมัน
โทรศัพท์
ไม่
คิดถึงไอ้เหี้ยจะได้โทรหาอะไรเลยหาอัพเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กมั่ง
โอ้โห
เอาไปเลยถ้าใช้เป็นอ่ะ
โอ้โห
นำทางไปแล้ว
แล้วบอกใครเตะแล้วแม่ไม่มีทำท่าเลยนะยืนขาแข็งเป็นแบบ
เตะเดี๋ยวมันกัดมึงไม่เห็นเขี้ยวมันเหรอ มึงเตะขึ้นมามึงสู้มันคิดว่าอ๋อมึงเปิดศึกกับกูใช่ไหม
มันเตรียม
มันเป็นคนคำนวณเก่งอย่างนี้เห็นไหม
พี่แต่จริงๆเพื่อนมันอะเดินขึ้นมาแล้ว
นี่ไง
นี่ไงตอนแรกบอกไม่มีอะไรเห็นเพื่อนมีเรื่องกับ
นั่นไงเนี่ยทำทำเป็นแบบนั่งเฉยๆนะ
มาหน่อย เนี่ยดูเฉยเมย
เนี่ยท
ไอ้เหี้ยเหมือนตัวเองเป็นอากาศธาตุอะแต่เขารู้มึงตามกันมาตั้งแต่ข้างล่างแล้ว พอหันไปมองมันทำเป็นไม่มอง
โอ้โห
จริง
ลิงเขาหน่อนี่มันสุดนะ อันนี้เป็นบันไดลิงนะคะทุกคน ต่อไปก็คือไม่ใช่บันไดแบบปกติละอ่ะจะให้ดูความสูงชัน นี่ เริ่มก้าว
มองข้างล่างอย่างเดียวจ๋า
นู่น คนกลัวความสูงก็มาได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องมองข้างล่างไง มาเขาเรียกว่ามามา challenge ตัวเองสักครั้งเนาะแต่ตอนเนี้ยเหนื่อย เหนื่อยจัดเลย บันไดนี่สุดยอด ทุกคนคะ
เอาใหม่
หลังจากที่เราขึ้นบันไดลิงมาแล้วใช่ไหม มีต่ออีก นี่ค่ะ อันเนี้ยไม่ไกลเท่ากับเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ปึ๊บ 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 ดู ปึ๊บ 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 โอ้โอ้ โอ้โห ทุกคน อันเนี้ยหนักกว่าอีบันไดลิงอันแรกกับสองอันแรก อ่ะ แพนกล้องให้ดูค่ะ นู่นโอ้จะรอดไหมอะ ทุกคนคะ เราจะรอดไหม จะรอดไหมก่อน แต่ตอนเนี้ย ลิงไม่ตามละ มันน่าจะแบบไม่ใช่ถิ่นมัน หรือว่ามันอาจจะแบบเห็นว่าเราของจริงอะแล้วแบบฟาดไง แต่เราไม่ได้ฟาด เราแค่ถือเฉยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบปีนขึ้นมาค่ะ จะได้ จะได้ดูพระอาทิตย์ตกดิน หรือเปล่า ไม่รู้ ไป ไปถึงก่อน
เหนื่อยไม่เท่าไหร่กลัวลิง
เหนื่อยไม่เท่าไหร่อีกลัวลิงอ่ะ
เหนื่อยยังหาย
คือต้องรีบเดินไงประเด็นอ่ะ
พักไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนแล้วนะ เมื่อกี้เจอพี่เขามาจากปั่นจักรยานมาจากโพทะเลนะคะ เขาบอกว่าวันนี้ลมไม่ค่อยจะพัด ปกติมันจะเย็นนะคะ แต่วันนี้มันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ แล้วก็ข้างบนอ่ะแสงกำลังสวยเลยนะคะ ยังไม่ถึงจ้ะ <laughs> ไปต่อ สุดยอด สุดยอด ยัง ยังไม่ถึง นี่ มีไปอีกค่ะ นู่น นี่ค่ะ วิวข้างข้างหลัง นี่ ข้างหลังเราเป็นอย่างนี้เลยทุกคน เห็นทิวทัศน์หมดเลย สามร้อยหกสิบองศา ดูหน้าดีแดงแป๊ดเลย โอเคค่ะ ไปต่อไป เจ้า ขึ้นมาข้างบนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหน่อค่ะ ทุกคนดูสิ ดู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  อันนี้คือเห็นวิวหมดหมดเลยนะคะ สามร้อยหกสิบองศา เห็นหมดเลย ดู โอ้โห ขึ้นมานี่คือขาสั่นมาก แต่ตรงนี้คือวิวสวยสุดแล้วค่ะ ต้องมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูค้างคาวนะคะ นี่ค้างคาวจะบินออกจากเขานี้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราขึ้นบันไดมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราก็แวะถ่ายวิวข้างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหินทั้งหมดเลย แล้วก็จะต้องเดินขึ้น แล้วก็จะมีบันไดอีกนะคะ โอ้โหทุกคนใส่รองเท้าดีๆมานะ ถ้าไม่งั้นลื่น พูดจริง อ่ะ ไปต่อค่ะ โอ้ลิปโพเออไม่ใช่ คาราบาวไหมคะเนี่ย
คาราบาว
โอ้โห สุดยอด เป็นยังไง ลิงกินคาราบาว
เติมพลังกันหน่อย
เติมพลังกันหน่อย
อ่า
หมดไหมคะ
หมด
หมดเลย สุดยอด
พ่อมันกินด้วย
<laughs> อันนี้เป็นลิงที่เลี้ยงเหรอคะ
ใช่
อ๋อตัวนี้เลี้ยง
อืม
ตัวนี้เลี้ยงไว้
เขา
ไม่มีแล้วลูก พอ
น้องน้องดุไหมคะ
ไม่ดุ
น้องชื่อน้องเจ้า
เก้า
เก้า
เก้าน้องเก้าแต่เขารู้ชื่ออยู่ใช่ไหมคะ
เก้าเก้า
รู้
แล้วนี่ลงรับของที่ระลึกนี้เขาให้อะไรครับ
ฮะหมดไปแล้วหมวก
น่าจะหมดไปแล้วแหละ
หมวกหมดตั้งแต่วันแรกแล้ว
เนี่ยค่ะทุกคน
น่าจะหมดหมดตั้งแต่สองวันแรกยืนตรงนี้ ชูธงแบบนี้
เก้า
อืม
เก้าหรือเก้า
กี่คนก็ยืนอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่
ใช่ระวังเหยียบนะ
ครับ
สามหนึ่งสองสาม
เฮ้ยสวยอะพี่ ไม่ต้องหายใจ
นี่คู่นี้คู่นี้ค่อมร่องนี่เลย
เอ๊ะ
โอ้โหสวยงามมากครับเขาหน่อบ้านเรา
เป็นไง สุดยอดค่ะที่นี่เขาหน่อ
บ๊ายบายบ๊ายบายหมีด้วยบ๊ายบายหมี
เอ๊ะ
เจชาลาออกเลยให้ลุงไปสมัครเป็นช่างภาพ
เอาละ
อ่ะ
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ไม่พอเอาอีก
เจ็ดโด ถ่ายรูป
ทุกคนคะ ตอนนี้คือ ลุงถ่ายรูปให้แบบ ครบมาก
ขยับเดินหน้าอีกนิด
คุณลุงเนี่ยจะบอกท่าโพสเราแล้วก็จัดท่าให้เราพร้อมเลยนะคะ วิวตรงไหนสวยคุณลุงจัดมาให้เราทุกจุดทุกมุมเลยค่ะ
เดินลงมาไหม ชี้
อ๋อ
โอ้โหดู
เก้า
มีน้ำเหรอ
เยี่ยวด้วยลิงรัก
โอ้เก้า โอ้ เมื่อกี้เราเราไปถ่ายกันตรงนู้นใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนมาถ่ายอีกมุมนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน มาเที่ยวเขาหน่อกันด้วยนะคะ ตรงนี้คือสวยมาก แล้วก็มีให้ดูค้างคาวด้วยค่ะทุกคน เฮ้ เราถึงแล้วค่ะ เย้ ไป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ลากันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันที่เขาหน่อนะคะ ไว้คลิปหน้าถะโหล่โถ่เที่ยวจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมถะโหล่โถ่เที่ยวนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ผลประกอบการจากเขาหน่อทุกคนดู หยุด หยุด ไม่หยุด
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปเขาหน่อทริปนี้แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ